สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะสิบบนนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสิบบนนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะงวดที่แล้วแอดลงให้นะคะเราได้ตัวชนนะคะห้าสูตรนะคะที่หกกับแปดนะคะส่วนชนสี่สูตรนะคะก็คือห้าผลรางวัลนะคะออกมานะคะที่ เก้าห้าหนึ่งนะคะหลักสิบนะคะคือเลขห้านะคะเข้ามาตัวรองนะคะตัวที่ชนสี่สูตรนะคะสูตรที่เข้ามาก็จะมีสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะคะเดี๋ยวนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่สองนะคะสูตรที่สามนะคะสูตรที่สองหลุดนะคะแล้วก็เข้ามาหนึ่ง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะสูตรที่สองหลุดนะคะก็เท่ากับว่าจะมีสี่สูตรเก่านะคะแล้วก็แอดเพิ่มให้นะคะอ่าหนึ่งสูตรนะคะไม่มีผลในการเทียบชนนะคะแต่ว่าต้องการนะคะตัวรองเฉยๆนะคะก็เลยเพิ่มมาให้นะคะเป็นห้าสูตรเหมือนเดิมนะคะสี่สูตรเก่าหนึ่งสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรใหม่นะคะเพราะว่าสี่สูตรหลังเนี่ยจะเป็นสูตรเก่าแบบนี้นะคะเพราะว่าที่แอดเขียนตรงนี้น่ะมันก็เลยไม่อยากจะลบให้มันดูเลอะเทอะนะคะก็เลยเอาสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรใหม่ไปเลยนะคะสถิตินะคะสี่สิบเก้างวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ สาม เจ็ดนะคะเด่นห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามนะคะเข้ามาที่สามนะคะเสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สอง สี่ ห้า หก แปด ศูนย์นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่เก้า ห้า หนึ่งนะคะก็เข้ามานะคะที่ห้านะคะสูตรเราจะใช้หลักพันสามครั้งร้อยบนสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองนะคะเท่ากับหกนะคะนำหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองนะคะเท่ากับสี่นะคะเราจะได้สิบบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะหก แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ หกแปดเก้าศูนย์สองสี่นะคะ ตอนที่อ่า แคปสูตรจะปริ้นนะคะ ก็ไม่ได้ดูนะคะว่ามันเลยนะ เสร็จแล้วเรามาดูนะคะสูตรที่สองนะคะที่เป็นสูตรเก่าสูตรนี้นะคะแอดลงมาให้นะคะทั้งหมดนะคะสี่งวดแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะคะสถิติของเขานะคะห้าสิบเอ็ดงวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่เก้าห้าหนึ่งนะคะเข้ามาที่ห้าให้เพื่อนๆนะคะยึดสูตรเตไว้นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพันร้อยบน หน่วยล่างสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่หก สามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกหกนะคะเท่ากับศูนย์นะคะ นำศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะเราจะได้นะคะสิบบนนะคะ ในสูตรที่สองนะคะศูนย์สองสามสี่ห้าหก เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามนะคะ สถิติสี่สิบแปดงวดนะคะสูตรนี้ลงมาสองงวดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสามนะคะ ผลรางวัลออกมาที่เก้าห้าหนึ่งนะคะเข้ามานะคะที่ห้า สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน หลักหมื่นสองครั้งร้อยบนสองครั้งสิบล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้าย ครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกแปดนะคะเท่ากับหกนะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่นะคะเราจะได้นะคะ หลักสิบในสูตรที่สามนะคะหกเจ็ดแปดเก้าสองสี่ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สี่นะคะสถิตินะคะสี่สิบเก้างวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ เก้าห้าหนึ่งนะคะเข้ามาที่ห้า สูตรเราใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสี่ครั้งหลักพัน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหกนะคะเท่ากับศูนย์นะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เราจะได้นะคะสิบบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่ห้านะคะสูตรที่ห้าจะเป็นสูตรแบบห้าหลักนะคะสถิตินะคะสี่สิบงวดงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สามสี่ห้าหกแปดนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่เก้าห้าหนึ่งนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะคะเพราะว่าห้าตัวเดินยาวนะคะถึงสี่สิบเอ็ดงวดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนบวกหลักพันบวก สิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งและบวกครั้งที่สอง เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสองนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองนะคะ เราจะได้นะคะสิบบนในสูตรที่ห้านะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าสองสี่ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็สูตรที่หนึ่งนะคะ หก แปด เก้า หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำการเทียบชนนะคะ สี่สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะชนทั้งห้าสูตรให้ดูก่อนค่ะ ตัวแรกนะคะ หกนะคะ หกมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ หกมีสี่สูตร แปด มีสามนะคะ เก้ามีหนึ่ง สอง สามนะคะ ศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์ก็มีสี่สูตรนะคะ เสร็จแล้วสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ สองมีห้าสูตรนะคะ สี่มี หนึ่ง สอง สามนะคะ สี่มี สามสูตรนะคะ สาม ก็ตัวที่ชนกันนะคะ ห้าสูตรนะคะ ก็จะชนนะคะที่สองนะคะ สำหรับหลักสิบนะคะ เสร็จแล้วตัวที่ชนสี่สูตรนะคะ ก็จะมีที่หกกับศูนย์นะคะ จะได้แต่ที่เลขคู่ทั้งหมดเลยนะคะ เราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ สอง หก ศูนย์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามองนะคะ สี่สูตรเก่านะคะ ศูนย์นะคะ ก็จะชนนะคะ อ่า ที่สามสูตรอยู่แล้วนะคะ สองนะคะ ชน สี่สูตรแบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีผลกับสูตรใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สามมีสองสูตร สี่นะคะ ห้านะคะ หก หนึ่ง สอง สาม หก ก็จะมีที่ สามสูตรนะคะ ฉะนั้นก็ อ่า เหมือนเดิมนะคะ เราจะได้นะคะ ตัวเด่นสิบบนในงวดนี้นะคะ ก็คือสองนะคะ ตัวรองนะคะ ก็คือหกศูนย์นะคะ ได้แต่เลขคู่ทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะ วิเคราะห์พิจารณา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิบบนนะคะ ที่ อ่า เป็นสูตรคู่คี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แอดอยากจะบอกนะว่า ไอ้สูตรสิบบนนะคะ ที่แอดหานะคะ ที่เป็นแบบสามตัวนะคะ ได้ที่เลขคี่ทั้งหมดเลยนะคะ แอดก็เลยพยายามที่จะหานะคะ แบบสี่ตัวนะคะ สี่ตัวเนี่ยมันจะมาตรฐานกว่านะคะ สามตัวนะคะ สี่ตัวเนี่ยถ้าเราสามารถหาได้นะคะ เหมือน อ่า หลักสิบล่างแบบนั้นนะคะ ที่เดินนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดเนี่ย จะถือว่าดีมากเลยนะคะ แต่ว่ามัน แอดลองรันดูแล้วนะคะ ไม่ได้นะคะ สิบบนสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวจะลองรันใหม่ดูก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้เนี่ย เท่ากับว่าสิบบนเนี่ย ที่เป็นสามตัวเนี่ย จะมีแต่เลขคี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ฉะนั้นสูตรนี้นะคะ ได้ที่เลขคู่นะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าสูตรไหนจะหลุดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ชอบสิบบนตัวไหนนะคะ ก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ